ทำไมไทยควรพิจารณาซื้อ Iron Dome ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะแถบพื้นที่พิพาทได้เกิดการเผชิญหน้าอย่างเป็นระยะ ทั้งการยิงปืนใหญ่ การซุ่มโจมตี ไปจนถึงการแลกไฟที่อาจลุกลามได้ง่าย ทำให้คำถามสำคัญเกิดขึ้น ไทยควรมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้หรือไม่ และหนึ่งในคำตอบที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ก็คือ Iron Dome จากอิสราเอล Iron Dome คือระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ไปจนถึงปานกลาง ที่ออกแบบมาเพื่อสกัดจรวด ปืนใหญ่ คอมอเตอร์ ลูกระเบิด และ ยู เอ วี ที่บินระดับต่ำ จุดเด่นที่สุดคือ ความเร็วในการตอบสนอง และความแม่นยำสูงถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้มันกลายเป็นเกราะป้องกันเมืองสำคัญของอิสราเอลมานานนับ สิบ ปี และพิสูจน์แล้วในสนามรบจริงหลายพันครั้ง สเปคของ Iron Dome หนึ่ง แบตเตอรี่ ประกอบด้วยเรดาร์ตรวจจับ อี แอล เอ็ม สองศูนย์แปดสี่ ระบบควบคุมยิง และแท่นยิงทามีราจำนวน สามถึงสี่ ชุด แต่ละแท่นบรรจุจรวดทามีรา ยี่สิบ นัด จรวดทามีรามีระยะทำงานประมาณ สี่ถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถี dual mode ทั้งเรดาร์และ electro-optical ทำให้ติดตามเป้าหมายเล็ก เร็ว และบินต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำไมไทยจึงควรพิจารณา เพราะภัยคุกคามบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา แม้จะไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบ แต่การใช้ปืนใหญ่ จรวดแรงดันสูง หรืออากาศยานไร้คนขับจากฝ่ายตรงข้าม สามารถสร้างความเสียหายต่อพื้นที่ชุมชน และกำลังพลได้อย่างหนัก Iron Dome สามารถสกัดกระสุนที่กำลังพุ่งเข้าพื้นที่สำคัญ เช่น กองกำลังประจำพื้นที่ ฐานปืนใหญ่ หรือเขตเทศบาลใกล้ชายแดน ลดความเสี่ยงต่อชีวิตประชาชน และลดความเสียหายเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ระบบยังเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว ตั้งแบตเตอรี่ใกล้จุดเสี่ยงได้ภายในเวลาไม่นาน และสามารถเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศของไทยในอนาคต ทำให้เกิดเครือข่ายป้องกันแบบหลายชั้น ตั้งแต่ระยะไกลโดยกริปเปนหรือสไปเดอร์ ไปจนถึงระยะใกล้ด้วย Iron Dome เมื่อรวมประสิทธิภาพที่พิสูจน์แล้วในสงคราม ความสามารถในการสกัดภัยคุกคามชายแดน และการใช้งานในงบที่คุ้มค่า Iron Dome จึงเป็นตัวเลือกที่ไทยควรพิจารณาอย่างจริงจัง เพื่อเสริมเกราะป้องกันประเทศในยุคที่ภัยคุกคามจากอาวุธปล่อยและโดรนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง